สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานรถ isuzu มิว เอ็กซ์
หนูแฮปปี้
หุ้มเบาะหนังสีเดียวกับตัวท็อปเลยครับ
ถ้าเราไม่ใช่ฝรั่งตาสีฟ้า
แผงประตู เบาะคู่หน้า
ปรึกษานะคะ ถ้าเราพูดไป
เห็นไหมครับ
แล้วเข้ากับปิดตา
สวยๆไปเลย ผลงานเนียนๆ
ใช่
เจ้าของร้านเย็บเองครับที่นี่ ถ่ายตอนมืดครับ
ลูกชายที่ชอบพูด เก็บ พี่โอเคหมดละเสียนิดเดียวทำไงให้คนรู้ว่าใช้บัตรเราแล้วคุ้ม
รุ่นนี้ทำ
รู้นะว่ามันนิดเดียว
ไปหลายคันนะครับ
ถือว่าเป็น challenge แล้วกัน
สเก็ตคู่ครับ
พี่โอเคหมด
เบาะสามแถว
นิดเดียว
รวมแผงประตูสี่บานครับ
พรีเซนเตอร์น้อยไปหน่อย ดีนะ
อันนี้ก็ รถป้ายแดงเลยนะครับนั่นเอง
ไหนๆก็เป็น Metaverse แล้ว เราเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆด้วยดีไหมคะ อืม เอาคุณมาริโอไปไหนอะ
สนใจก็สอบถามมาได้ครับ
ทำไงดีอะทีนี้ เอางี้
ราคาเบาๆ
ถ้าคุณเบตตี้ใส่อวตารคุณมาริโอแล้วคุณนายเป็นคุณมาริโอแทนได้ไหม
เดี๋ยวพาไปดูฝั่งซ้ายครับ คันนี้ก็ ยังไม่ได้ส่งลูกค้าเลย
บัตรของคนยุค
ยังไม่ได้ใส่ป้ายครับ
หรือว่า ต้องการดูเลยค่ะ
โฆษณาแนว Metaverse ยังไม่ออก
พาไปดูเบาะซ้ายครับ
แต่บัตร First Choice
อ่า
ใครก็ต้องผ่าน Metaverse First Choice
อ่าครับ
และยุคต่อไป
แผงประตูฝั่งซ้าย ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านแหลมฉบังการเบาะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ